สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ อยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย วันนี้ทาง Suzuki Motor Sales ประเทศไทยได้มีการเปิดราคาของรถ Naked ในกลุ่มของ Light Heavyweight อย่าง GSX-8S เคาะราคาออกมาแล้ว เป็นที่เรียบร้อยโดยมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 379,000 บาท หลังจากที่ทาง Suzuki ได้นำมันมายนโฉมตั้งแต่ช่วงงานมอเตอร์โชว์ครับ ตั้งแต่ครึ่งปีก่อน แต่ครั้งนั้นเพียงแค่เอามาโชว์ตัวพร้อมกับ V-Strom 800 DE ที่เป็นพื้นฐานเครื่องยนต์บล็อกใหม่เดียวกัน และเมื่อประมาณช่วงเดือนที่แล้วครับ V-Strom ก็ได้มีการจัดให้สื่อได้ทดสอบพร้อมกับประกาศราคาออกมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับรีวิวขุมกำลังเครื่องยนต์บล็อกนี้ตัวใหม่ครับ ผมได้ทำไปแล้วในตัวของรีวิว V-Strom 800 DE ถ้าเกิดใครยังไม่รับชมก็สามารถกดดูได้ที่ปุ่มตัว i ทางด้านขวาบน สำหรับตัว GSX-8S นี้ก็จะมากับหัวใจบล็อกใหม่เลย เป็นเครื่องยนต์แบบ 2 สูบเรียง Double Overhead Camshaft 4 วาล์วต่อสูบ แล้วก็เพลาข้อเหวี่ยงแบบ 270 องศา เหมือนกับคู่แข่งทั้งฝั่งของ MT-07 แล้วก็ Hornet 750 มันมาแทนที่ของเครื่องยนต์ 4 สูบ 750 ในตัว GSX S750 ซึ่งพิกัดของมันจะอยู่ที่ 776 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 90 แรงม้า แล้วก็แรงบิดสูงสุด 78 นิวตันเมตร มาพร้อมกับระบบ Slip Assist Clutch พร้อม Balancer 2 ตัว ด้วยบอดี้ของมันที่ดูเพรียวบางครับ ส่วนหนึ่งก็มาจากรูปทรงถังน้ำมันขนาดเล็กอยู่ที่ 14 ลิตร และน้ำหนักตัวแบบ wet weight ของมันอยู่ที่ 202 กิโลกรัม เทคโนโลยีรายละเอียดอื่นๆครับ ก็จะมาพร้อมกับชุดไฟส่องสว่างแบบ Full LED รอบคัน หน้าจอมาตรวัดก็จะเป็นจอสี TFT ขนาด 5 นิ้ว สามารถปรับในส่วนของระบบ Traction Control แล้วก็โหมดขับขี่ได้ เหมือนกันกับตัว V-Strom 800 DE ชุดระบบกันสะเทือนทางด้านหน้าให้มาเป็นแบบ Upside Down แล้วก็ด้านหลังให้มาเป็นแบบโช้คอัพสปริงเดี่ยว ส่วนระบบเบรกด้านหน้าจะเป็นปั๊ม Radial Mount 4 pot ด้านหลังปั๊ม 1 pot ขณะที่ชุดล้ออลลอยครับ จะเป็นล้ออลลอยขอบ 17 นิ้ว ด้านหน้าสวมยางไซส์ 120 หลัง 180 GSX-8S มีให้เลือกทั้งหมด 3 สีก็คือสีฟ้า สีขาวแล้วก็สีดำ กับการประกาศราคาออกมา 379,000 ก็ต้องถือว่าแพงกว่าคู่แข่งสายตรงอย่าง Honda CB 750 Hornet อยู่พอสมควร เพราะแพงกว่าอยู่ราวๆ 60,000 บาท เอาเป็นว่าเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับเจ้า GSX-8S ที่มีการเคาะราคาออกมาในช่วง 300,000 ปลายๆนี้ เพราะในส่วนของสเปครายละเอียดเครื่องยนต์ตรงนี้เราก็พอเข้าใจได้ครับว่ามันเป็นแบบ Double Overhead Camshaft แล้วก็มี Balancer 2 ตัว ซึ่งตรงนี้จะมีสเปคที่เหนือกว่าคู่แข่งจากทางค่ายปีกนกอยู่ คิดเห็นประการใดก็สามารถคอมเมนต์บอกให้พวกเราได้รับรู้กันได้เลย สุดท้ายก็ฝากทุกคนติดตามที่channel ของเรารวมไปถึงตัว facebook.com/motorival ไว้ด้วย วันนี้ผมพลขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ